ให้คุณชนะความเครียดและทำให้แก้โรคไอ้เขาเรียกอะไรอะไรเมื่อเมื่อ เนี่ยไอ้เมื่อเมื่อนั่นแหละ แล้วก็ความดันในช่องสมองก็จะลดลง ช่วยกระตุ้นความดันให้ปกติคงที่ หายใจตามฉันละกันสูดลมหายใจเข้าจมูก เต็มกว้างลึกเต็มรู้ หายใจออกยาวเบาหมดรู้ เอาต่อไปนะหายใจเข้าลมเข้าจมูกทำความรู้สึกหลับตาลมเข้าจมูก หลอดคอ หน้าอกช่องท้อง หายใจออกจากท้องขึ้นหน้าอก ลำคอ ออกจมูก อีกทีนะ หายใจเข้าลมขึ้นจมูกทำความรู้สึกนะหน้าผากกระหม่อม กะโหลกศีรษะด้านหลัง ต้นคอด้านหลังหัวไหล่สองข้างกระดูกสันหลังลงไปที่ก้นกบทะลุมาที่ช่องท้อง ขึ้นหน้าอกลำคอออกปาก ทำความรู้สึก หลับตาแล้วก็ทำความรู้สึกว่าลมหายใจเดินผ่านจุดต่างๆถ้าทำจนชำนาญคุณจะรู้ว่าจุดต่างๆที่ลมเดินผ่านมันจะมีไออุ่นปรากฏมีความร้อนปรากฏเอาตัวอย่างง่ายๆหายใจเข้าลมขึ้นจมูก ขึ้นหน้าผากหน้าผากร้อนไหม กระหม่อม กะโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง หัวไหล่สองข้าง กระดูกสันหลัง ก้นกบ ทะลุมาช่องท้อง ขึ้นมาหน้าอกลำคอออกจมูก พักนิดหนึ่ง หายใจเข้าจมูก เข้ามาที่หลอดลมหน้าอกช่องท้องทะลุไปที่กระดูกสันหลัง ขึ้นมาที่ไขสันหลัง หัวไหล่สองข้าง ต้นคอ กะโหลกศีรษะด้านหลังกลางกระหม่อมหน้าผากออกจมูก หายใจอย่างนี้เรียกว่าวิชาอักษรสวรรค์หรือการชำระไขกระดูก ถ้าอยู่กับลมหายใจและเดินตามจุดต่างๆจนทำให้เกิดความร้อนในจุดที่เดินแม้อาการเจ็บปวดทางร่างกาย เช่นปวดตามข้อกระดูกปวดเมื่อย ปวดกระดูกสันหลังก็สามารถจะช่วยบรรเทาอาการปวด และเวทนาเหล่านั้นได้อีกครั้งหนึ่ง มันมีสองขั้นตอนนะ ลมหมุนทวนกับลมไหลเวียน หายใจเข้าลมขึ้นจมูก หน้าผากกระหม่อม กะโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง หัวไหล่สองข้าง กระดูกสันหลัง มาที่ก้นกบทะลุมาที่ช่องท้อง ขึ้นหน้าอกลำคอออกปาก ออกให้ยาวเบาหมด หายใจเข้าจมูก ลำคอ หน้าอก ช่องท้อง ทะลุไปที่กระดูกสันหลัง ขึ้นมาที่ สะบักสองข้างคือหัวไหล่สองข้าง ขึ้นมาที่ต้นคอกระโหลกศีรษะด้านหลังกลางกระหม่อม หน้าผากออกจมูก หายใจเข้ากว้างลึกเต็ม รู้ ออกยาว เบา หมด รู้ ผ่อนคลาย โล่งไหม โล่งหรือมึนแต่เห็นก็คือลุงสับประงกแล้วล่ะ นิ่งไหม ถ้าอยู่กับลมหายใจจิตจะนิ่ง วิธีนี้จะทำให้สติตั้งมั่นง่ายจิตนิ่งง่ายสมาธิรวบรวมง่าย วิชา หายใจอักษรสวรรค์หรือชำระไขกระดูกเนี่ย เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วหลวงปู่ไปธุดงค์ที่ถ้ำพระโพธิสัตว์ ไปที่ประเทศพม่าไปอยู่ในถ้ำนั้นนานพอสมควรจนกระทั่งได้สหธรรมิกที่เป็นสหายเก่า ออกมาจากผนังถ้ำมาสอนวิชานี้เพราะตอนนั้นรู้สึกหลวงปู่จะ ถ่ายออกมาเป็นเรื่อง เดินธุดงค์แล้วก็ป่วยไม่สบาย ก็ใช้วิชานี้สำหรับรักษาบำบัดอาการป่วย ดังนั้น คนที่เครียดนอนไม่หลับกระส่ายกระสับ ทุรนทุรายปวดตามข้อกระดูกเนี่ยถ้าอยู่กับลมหายใจแบบนี้ มันจะมีปราณร่างกายมีพลังอยู่3อย่าง1พลังกาย2พลังจิตและ3พลังปราณวิชาหายใจแบบนี้มันจะรวมพลัง3อย่างให้กลายเป็นหนึ่ง แล้วมันก็จะใช้ดังที่ประสงค์ใช้ตามความปรารถนาแต่ มันสามารถพัฒนากลายเป็นปัญญาได้ไหม ได้ ทำถึงที่สุดแล้วมันจะเป็นสมาบัติ8แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องลดจาก8ลงมาเหลือปฐมฌานเพราะองค์ปฐมฌานมีวิตกวิจาร ปิติสุขเอกัคคตาในวิตกวิจารนั่นแหละมันจะทำให้เราวิเคราะห์ใคร่ครวญวิจารพิจารณา เราก็มาวิเคราะห์ให้ควรวิจารณ์พิจารณาในอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นก็คือการก้าวเข้าสู่วิถีแห่งวิปัสสนาคืออุบายเจริญปัญญาและทำให้รู้ชัดตามความเป็นจริง ก็ถือว่าเป็นผู้มีปัญญารู้ตาม เกณฑ์กลกามเกียรติโกรธของอวิชชาตัณหาและอุปาทานได้ในที่สุดจบ หมดเวลา เขาบอกว่า แบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกสอนอานาปา สอนแล้วใช่ไหม ช่วงที่สองตอบปัญหา ฉันสอนแบบรวบรัดเพราะรู้ว่าพวกคุณฟังมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะไปตีกันเลยไม่รู้ว่าจะไปใช้วิชาไหนดี เดี๋ยวเป็นงง
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการ